เฮียก่อไฟมา1 ปีแล้ว ไม่ติดสักที หิวก็หิว แห้ง ไม่มีอะไรกินเลย ไปท่านผู้ชมไปหาอะไรกินก่อน มีอะไรกินบ้างไหม ขนม ไป โอ้ อะไรนี่มันคืออะไร มันเจออะไรก็ไม่รู้ครับ มันคืออะไรดิท่านผู้ชม เขาตั้งเป็นยังไง มันต้องมีน้ำด้วยนะมันต้องมีน้ำด้วยนะ เราไปหาน้ำกันด้วย ไป น้ำ โอ้หวาน ใครส่งน้ำมาให้ ไป ได้ละ โอ้ ของใครนี่ อร่อย เกือบไม่ไหวแล้ว อ๋อ เจอพอดีเลย ใครมาไว้นี่ เดี๋ยวเลิกทางไปเลย หิว ทำไงนี่ เฮ้ย อร่อยครับผู้ชม อันนี้ก็ทำกันยังไง เดี๋ยวเข้าไป ฝา โอ้ โห ฟังเสียง โอ้ ไป เรานอนรอมาก่อน ไม่ไหวเหนื่อย เฮ้ย เราไปกี่ชั่วโมงแล้ววะ ได้แล้วมั้งครับท่านผู้ชม โอ้ โห โอ้ โอ้ โห อร่อย ไม่ได้กินข้าวมาหลายวันจัด อร่อยมากเลยครับ อร่อย เฮ้ยรอดตาย ไม่รู้ใครทิ้งไปตรงนั้นนะครับเราไปเก็บมา โอเคครับท่านผู้ชมมื้อนี้เราก็รอดตายแล้ว อย่าลืมติดตามพวกเราด้วยนะครับสกาบอย สำหรับวันนี้ไปก่อนครับ
Encontré al patito Juan en la esquina del zaguán.
Encontré al patito Juan en la esquina del zaguán. Encontré al patito Juan en la esquina del zaguán. Encontré al patito Juan.